ได้แล้วบอกนะ โอเคค่ะ อยากให้พูดถึงภาพรวมของการจัดงานในวันนี้ก่อน
ครับการจัดงานในวันนี้ไม่ได้เป็นการนำเสนอแค่เรื่องของว่าแบรนด์ไหนนะครับทรงพลังแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเครื่องมือนะครับวิจัยที่นำมาซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนำเสนอโดยภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบ่อยครั้งเราจะพูดถึงการวิจัยนะครับที่ผลวิจัยจะอยู่บนหิ้งไม่สามารถเอาไปใช้ทำงานได้แต่การวิจัยครั้งนี้นะครับเป็นการวิจัยที่นำมาซึ่งกลยุทธ์และเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับซึ่งการวิจัยของ Most Powerful Brand ครั้งนี้จัดเป็นปีที่สิบนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีจำนวนตัวอย่างถึง สองหมื่นสี่พัน ตัวอย่างทั่วประเทศไทยดังนั้นนะครับเป็นการวิจัยที่สำรวจพลังของแบรนด์ต่างๆที่ประสบความสำเร็จอย่างครบถ้วนทาง กฎของวิชาการและก็สามารถเอานำไปเป็นกลยุทธ์นะครับทางการตลาดกลยุทธ์ในการพัฒนาแบรนด์ในอนาคตนะครับและนี่คือพันธกิจที่สำคัญอันหนึ่งของคณะบัญชีจุฬาที่จะไม่ได้เป็นเรื่องของการเรียนการสอนในห้องเรียนแต่นำวิจัยเอามาพัฒนาเป็นกลยุทธ์ที่ใช้จริงได้ด้วยครับ
ทำไมถึงนำเรื่องของการให้รางวัลทรงพลังเนี่ยค่ะ ที่แบบว่าให้มาอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ การพัฒนาแบรนด์นะครับไม่ได้เป็นการสร้างภายในชั่วข้ามคืนดังนั้นนะครับมีระยะเวลาในการพัฒนาแบรนด์ประเทศไทยเราขายสินค้านะครับแต่เราซื้อแบรนด์ท่านลองมองแบรนด์ที่ท่านรู้จักสิครับว่ามีแบรนด์ไทยกี่แบรนด์บ้างสำรวจมือถือของท่านนะครับสำรวจนะครับห้องน้ำของท่านสำรวจบ้านของท่านจะเห็นจะว่าแบรนด์ทั้งหลายนะครับเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นจากต่างชาติทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับการพัฒนาแบรนด์ก็เลยเป็นการพัฒนาที่อาศัยระยะเวลาอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับการทำวิจัยก็เลยเป็นการวิจัยอย่างต่อเนื่องระยะเวลานานถึงสิบปีและเราก้าวเข้าสู่นะครับปีที่สิบเอ็ดนั่นคือเราจะเห็นพัฒนาการเราจะเห็นกลยุทธ์การตลาดนะครับที่เราไม่สามารถอยู่นิ่งได้วันนี้นะครับเครื่องชี้นำที่จะทำให้แบรนด์ประเทศไทยเติบโตสู่อนาคตก็เลยเป็นเรื่องของการวิจัยที่นำมาซึ่งกลยุทธ์และก็มาพัฒนาว่าเราจะปรับตัวอย่างไรโลกปัจจุบันผันผวนอย่างไรเราอยู่ในโลก VUCA World ที่ต้องเปลี่ยนแปลงดังนั้น solution ในการพัฒนาธุรกิจประเทศไทยเราต้องเปลี่ยนแปลงด้วยครับนี่คือที่มาของการพัฒนาการวิจัยเรื่องของคุณค่าของแบรนด์ครับ
แล้วเกณฑ์ในการเลือกแต่ละแบรนด์นะคะ แบรนด์ที่ได้รับรางวัลเนี่ย คือเราเลือกมามันโดดเด่นอะไรยังไงบ้าง
แบรนด์นะครับที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทนะครับไม่ได้เกิดจากการวัดว่าเป็นแบรนด์ที่ยอดขายเพิ่มแต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นแบรนด์ที่คนนะครับต้องชอบมากกว่าและที่สำคัญภาพลักษณ์ในการช่วยเหลือสังคมนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นบริบทที่ทำให้พลังที่เกิดขึ้นเหมือนพลังของคนเนี่ยครับไม่ได้พลังที่เกิดขึ้นจากแขนขาแต่เพียงเดียวแต่เกิดขึ้นจากสมองเกิดขึ้นจากจิตใจและพลังที่ว่าไม่ใช่พลังที่เกิดขึ้นกับตัวเองแต่เป็นพลังที่ถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคถ่ายทอดไปยัง ประชาชนนะครับคนไทยที่เห็นว่าแบรนด์นี้นะครับมีอำนาจนะครับมีพลังนะครับทำให้เกิดการซื้อและที่สำคัญเกิดความจงรักภักดีและนั่นคือหัวใจแห่งความสำเร็จของการทำธุรกิจและก็การสร้างแบรนด์ครับ
สิ่งที่คาดหวังจากการอ่าการจัดงานในครั้งเนี้ยค่ะแล้วก็จะต่อยอดอะไรยังไงได้บ้าง
การ สิ่งที่คาดหวังนะครับจากการพัฒนาแบรนด์นะครับโดยการทำวิจัยในครั้งนี้เป็นเรื่องของการตกผลึกนะครับกลยุทธ์การตลาดต่างๆกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ยกตัวอย่างวันนี้นะครับเราอยู่ในโลกของ VUCA ที่เราบอกว่าผันผวนไม่แน่นอนวันนี้นะครับเราต้องการ solution นะครับวิธีตอบรับวิธีการรับมือกับโลกที่ไม่แน่นอนเราก็เลยได้ออกมาเป็นนะครับ เจ ไอ พี เอ นะครับเราเรียกว่าอาจจะเรียกง่ายว่า จี พี เอ นะครับคือแบรนด์ไม่ได้มี posing แต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องมี posing นะครับที่ตอบโจทย์แต่ละกลุ่มเป้าหมายนั่นคือ brand journalism นะครับอันที่สองนะครับ immersion แบรนด์ไม่ได้นำเสนอเรื่องของประสบการณ์แต่เพียงเดียวแต่ต้องสิงเข้าในร่างลูกค้าไม่ได้เป็นการถ่ายทอดลูกค้ามีประสบการณ์แต่ต้องมีประสบการณ์ร่วมกับลูกค้าและที่สำคัญนะครับคนมักจะพูดถึงต้องหา pain point หาปัญหาของลูกค้าวันนี้เราเข้าใจว่าลูกค้ามี pain point เยอะดังนั้นความฉลาดนะครับที่เราคาดเดาลูกค้าไม่ได้เราจะไม่หาแค่ pain point เราต้องหา pressure point จุดที่ทำให้ลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรมดังนั้นเนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าต้องมีการปรับตัวที่เรียกว่า agile agile คือการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วดังนั้นนะครับสูตรสำเร็จที่เราได้นะครับคือต้องมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับต้องการหา pressure point ไม่ใช่ pain point นะครับและที่สำคัญไม่ใช่ประสบการณ์แต่ต้องมีประสบการณ์ร่วมกันและที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นเรื่องของการที่ไม่เลือกนะครับมีจุดยืนแต่เพียงจุดเดียวภายใต้โลกที่ผันผวนดังนั้น เจ ไอ พี เอ นะครับที่นำเสนอในครั้งนี้จะเป็นแนวทางในการพัฒนาและก็สร้างพลังของแบรนด์ของประเทศไทยนะครับให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติและนั่นคือหัวใจของการทำวิจัยในครั้งนี้ที่เป็นการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
อาจารย์อยากจะสื่อถึงผู้บริโภคกับผู้ประกอบการอย่างไรบ้างคะในการวิจัยครั้งนี้ค่ะ
ครับ สำหรับผู้ประกอบการประเทศไทยที่เราเริ่มต้นธุรกิจนะครับอยากให้ท่านลองมองดูนะครับแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้มามองเรื่องของรางวัลนะครับที่แบรนด์อื่นได้รับรางวัลแต่อยากให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับสร้างความมุ่งมั่นสร้างพลังทำให้ท่านเนี่ยครับเกิดความนะครับนะอยากกระตือรือร้นอยากจะพัฒนาตัวเองและวันนี้เราอยากจะเห็นแบรนด์ไทยนะครับติดอันดับที่เป็น most powerful brand เยอะๆเลยนะครับดังนั้นนะครับการทำวิจัยครั้งนี้เป็นเครื่องชี้นำเป็นการสร้างพลังและที่สำคัญสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการคนไทยนะครับลุกขึ้นมาแล้วก็พัฒนาแบรนด์ของตัวเองและวันนี้นะครับแบรนด์ของไทยต้องมีพลังเทียบเทียมกับนะแบรนด์ระดับนานาชาติได้และถ้าเมื่อไหร่แบรนด์ประเทศไทยนะครับมีพลังดึงยอดขายดึงรายได้จากนานาชาติวันนั้นนะครับประเทศไทยก็จะเติบโตขึ้นเศรษฐกิจประเทศไทยก็จะเติบโตขึ้นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์มี